รอคอยแล้วก็ต้อนรับอะไรเงี้ยพอสมก็ต้อนรับไม่ใช่พอสมควรแบบดีเลยแหละทุกคนเขาก็ตื่นเต้นที่อยากจะเจอเราทุกคนเขาก็มี แล้วก็ที่เห็นได้ชัดคือรู้สึกว่าเด็กเขาภูมิใจนะเด็กทุกคนเขาภูมิใจกับโรงเรียนของเขา
เขาเขียนความภูมิใจที่เขาได้อยู่ในโรงเรียนเพื่อนเด็ก อันนี้ก็เป็นเขียนเรียงความของน้องป.1 และอันนี้ก็เป็นการระบายสีของวันแม่
เขาให้โอกาส ให้พวกเรามีส่วนร่วมให้มี แบบ ให้แสดงความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ย
สอนแบบธรรมชาติค่ะ สอนแบบมีเหตุผลค่ะ
เมื่อก่อนครูไม่ค่อยจะฟังเหมือนนะเพราะว่าโครงการสิทธิเด็กเข้ามานะก็จะฟังเหตุผลของเด็กมากกว่า
จะทำโรงเรียนให้เป็นเพื่อนของเขาให้ชุมชนเป็นเพื่อนของเขาในเมื่อผู้ใหญ่ยอมรับเขาก็กล้าที่จะบอกว่าเขาต้องการอะไร
ก็อร่อยนะเพราะว่าตอนแรกเห็นก็คือไม่ได้คือก็ไม่ได้ผมไม่ได้คาดหวังอะไรก็อย่างเราเป็นคนก็กินง่ายคือกินได้ทุกอย่างอยู่แล้วแต่ก็คือเราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะอร่อยอะไรก็คือก็กินข้าวเหมือนตอนเด็กๆข้าวในหลุมอะไรเงี้ยครับใช่แต่พอสรุปพอกินเข้าไปก็อร่อยว่ะ
ใช่ค่ะอย่างเช่นก้อนหินใช่ไหมคะเราลงก้อนเราจะลงหินสีอะไรเราก็คือลงน้ำก่อนลงน้ำนี้เพื่อที่จะให้สีมันอ่อนนะคะ
เขาสอนด้วยว่าจริงๆแล้วควรจะเริ่มต้นจากยังไงอะไรเงี้ยครับเพราะตอนแรกตอนนั้นคืออยู่แล้วก็เอาสีไปวาดเลยเนี่ยน้องบอกไม่ใช่ต้องเอาน้ำเปล่าไปแต้มตรงที่เราจะระบายก่อนก็ได้สู้ซับแล้วก็ค่อยเอาสีมาลงแล้วก็มีใช้นิ้วใช้อะไรเกลี่ยด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็ แต่ผมรู้สึกว่าเขาดูความคิดเขาโตมากเขารู้สึกว่าเขาก็อยากจะช่วยเหลือเกี่ยวกับอบรมเรื่องโรคเอดส์ HIV เนี่ยว่าโอเคว่า จะได้คุณจะได้ รู้จักที่จะป้องกันแล้วก็ทำไงที่จะ ห่างไกลจากสิ่งเหล่านี้พอทำนั้นเสร็จปุ๊บเขาก็เหมือนมีโครงการต่อว่าโอเคเพราะฉะนั้นคุณควรที่จะใช้เวลาว่างคุณให้เป็นประโยชน์เขาก็มา เลือกทำ แล้วก็ผมว่า มันโชคดีที่อยู่ๆเราอยู่ดีแต่แบบ ก็มีคนมาเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังปัญหาที่บางทีเราก็ไม่เคยรู้บางทีเราอาจจะอยากรู้แต่เราก็แบบที่เราจะไปถามใครนะอะไรเงี้ยจริงแล้วก็คือองค์กร unicef ก็คือเหมือนกับ คือช่วยแบบ พัฒนาจริงๆพัฒนาให้ พัฒนาตัวบุคคลของแต่ละคนด้วยเพื่อแต่ว่าโอเคไม่ได้ให้เงินมาแล้วก็ พอหมดเงินแล้วก็ทำอะไรต่อไม่ได้นะก็คือมันไอ้คุณค่ามันมีมากขึ้นอยู่แล้วแต่ที่สำคัญคือเขาก็จะ ดูแลตัวเขาเองได้แล้วก็ดูแลเหมือนชุมชนของเขาได้ดูแลคนอื่นต่อไปได้ด้วยให้ พอคนที่เหมือนกับพอได้รับเขาเรียนรู้สิ่งนี้เขาก็จะไปบอกอีกคนนึงให้เข้ามาชักชวนกันเข้ามาอะไรครับครับ ก็น่าจะเป็นรอยยิ้มนะครับแล้วก็มิตรภาพที่น้องๆทุกคนมอบให้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็น สิ่งแรกเลยที่ผมระลึกถึงเสมอครับ ก็คิดว่านี่คงเป็นส่วนหนึ่งของความประทับใจที่ ผมได้รับผ่านโครงการของ UNICEF นะครับที่พยายามที่จะสนับสนุนแล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับเด็กทั่วประเทศไทยและก็ทั่วโลกครับ